ฮาลูนไปช่วยคนในอำเภอท่าวังผาที่น่านแล้วเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับ
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน พี อี เอ
หลายคนเชื่อว่า เอ ไอ จะช่วยให้โลกดีขึ้น แต่ที่จริงมีแค่ตัวเรานี่แหละที่ทำได้ เรามนุษย์ตัวเล็กๆที่เชื่อว่าอนาคตของโลกเริ่มต้นได้ด้วยมือของตัวเอง มนุษย์ที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆเพื่อช่วยโลกใบใหญ่ มนุษย์ที่พร้อมปรับตัวเองเพื่อเปลี่ยนโลกให้สดใส เพราะทุกการกระทำเล็กๆคือพลังขับเคลื่อนโลกให้ยั่งยืนคูโบต้า
เลิกเหล้าเถอะครับด้วยความปรารถนาดีจากสสส
เอาอีกขวด
ใครปรารถนาดีก็ไม่เคยฟัง งั้นฟังตัวเองแล้วกัน
เหล้าทำให้สุขภาพพังงานพังครอบครัวพัง
สสสยังเตือนคุณไม่ได้ดีเท่าตัวคุณเอง
ปีนี้ถ้าช่วยกันเราทำได้ พวกเรามาตั้งโกเพิ่มยอดขายให้ร้านนี้กัน
ตั้งโก
ตั้งโกนี้แหละมะลิโกโฉมใหม่อร่อยเข้มข้นวัตถุดิบคุณภาพนำเข้าจากนิวซีแลนด์คุ้มค่า เพิ่มกำไร ร้านไหนก็ขายดี เลือกนมตรามะลิ
สมูทตี้สำหรับครีเอเตอร์ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลก แต่ความคิดสร้างสรรค์จะเป็นไปได้ต้องมาหาโน้ตฮาวที่ใช่ที่งาน อวแฟร์แล้วเจอกันวัยรุ่นครีเอเตอร์
มันจึงมันจึงเรามัน
ยาดมมิ้นมีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่สบายปะเนี่ยตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดในหนึ่งชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้รับเงินไวสุดในหนึ่งชั่วโมง
สมัครเลย
มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำเพื่อผิวดูสว่างใสขึ้นทันทีที่ล้าง ใหม่ใสพกพาอย่าลืมมาลองซื้อกันนะ Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ดัชมิลแจกใหญ่คนไทยเตรียมรับทองช่ำๆแจกทองคำหนักรวมกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาททุกเดือนแจกรางวัลที่หนึ่งทองคำแท่งหนัก ยี่สิบ บาทรางวัลที่สองสร้อยคอทองคำห้าสิบเส้นลุ้นง่ายแค่สแกนกล่องหรือส่งใบเสร็จหมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้สแกนเลย
ป่องนี้อร่อยตรงสเปค
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ บี วาย ดี เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่สองเพียงซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่งทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิมเริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อยร้อยแคลคิม love เลยเนสวีต้า
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึงเจ็ดชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ บี วาย ดี เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่สองเพียงซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
เศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ กับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ดื่มวันนี้ส่งวันนี้ลุ้นมอไซค์ทุกวันลุ้นทองล้านทุกเดือนมูลค่ากว่า ยี่สิบหก ล้านบาทแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคถึงแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มันจึงมันจึงเรามัน
ยาดมมิ้นมีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงินสมัครง่ายอนุมัติไววงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทกู้เงินอุ่นใจกู้ได้ที่ Promise
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปคลองเลย
Hell's Blue Boy เปิดเมื่อไหร่ ความอร่อยสดชื่นก็ตามมา ให้ทุกจังหวะคือสีสันและความสนุกของคุณ Hell's Blue Boy หวานชื่นรื่นรม
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้าก
ล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหวแอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บีบชิมครีม จุ่มนม
ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเลือก สู่การดูแลที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อเส้นทางสู่ความสำเร็จร่วมกัน เพราะคุณเลือกเรา A sustainable future. Yanmar.
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และ กอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
เตรียมตัวให้พร้อมกับงานมหกรรมการค้าชายแดน ครั้งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ขอเชิญมางาน Border Trade Expo สองพันยี่สิบห้า at เชียงใหม่ ผู้ประกอบการทั่วไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้า สนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตเหล่ากองทัพศิลปินดัง กิจกรรมลุ้นรางวัลรวมถึงการเจรจาจับคู่ธุรกิจ และการสัมมนาด้านการค้าระหว่างประเทศ ห้ามพลาด วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามข่าวสารที่ Facebook กรมการค้าต่างประเทศ ดี เอฟ ที
สนับสนุนโดย รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่หลังการขายบริการดีไม่มีหนีไม่มีทิ้งต้องบ้านกรองน้ำเท่านั้น แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
ทั้งวันนี้เราอัปเดตสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าข่าวอื่นเราก็มีด้วย
ค่ะ